กลับมาอีกครั้งครับกับอิมิโควะกับเรื่องราวที่รู้ปุ๊บหลอนปั๊บเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายขี้กลัวคนหนึ่งจะหลอนแค่ไหนลองฟังกันดูครับในแมนชั่นที่ผมอาศัยอยู่มีชายคนหนึ่งที่ขี้กลัวมากๆอาศัยอยู่ด้วยพอตกกลางคืนเขาจะพยายามไม่ออกจากห้องเลยหากมีความจำเป็นต้องออกจากห้องจริงๆเขาจะถือไฟฉายกับเครื่องรางพกติดตัวเสมอหลายคนเห็นเขาก็มักจะหัวเราะเยาะแม้แต่ผมเองก็อดแกล้งเขาเล็กๆน้อยๆไม่ได้วันนั้นดูเหมือนว่าเขาจะทำงานล่วงเวลากว่าจะกลับถึงบ้านก็เที่ยงคืนกว่าแล้วและเหมือนทุกครั้งเขาล้วงเอาเครื่องรางออกจากกระเป๋าพนมมือสวดมนต์พลางกดลิฟต์ไปด้วยในที่สุดลิฟต์ก็มาถึงที่ชั้นหนึ่งเขารีบก้าวขึ้นอย่างลนลานเขากดปุ่มลิฟต์ที่ชั้น4ที่เป็นห้องพักของเขาแต่ลิฟต์กลับหยุดที่ชั้น3ก็แน่แหละครับผมเป็นคนกดเองชายคนนั้นตกใจรีบวิ่งออกจากลิฟต์และขึ้นบันไดไปยังชั้น4ทันทีผมได้แต่หัวเราะเขายังคงเป็นคนขี้กลัวเหมือนเดิมคุณคิดว่าเรื่องราวความหลอนที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้คืออะไรครับลองคอมเมนต์ดูนะครับและเหมือนเดิมเฉลยอยู่ในคอมเมนต์ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้กดติดตามให้เราแล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้าครับ